ลุงวันนี้ลุงมายังไงเนี่ย มาจากบ้านอ่ะมายังไง
เดินมาครับ
เดินมาไม่นั่งวินมาล่ะ
อ๋อมันไม่มีตังค์ครับ
<laughs> ทำไมเอาตังค์ไปไหนหมดกินเหล้าหมด
เราหมด
โอ้โหตังค์ไปกินเหล้าหมด
ได้
ต้องเดินมาดิทีนี้
เดินมา
โอ้โหไม่ไหวเว้ยอากาศหนาวไหมที่บ้านหนาวไหม
หนาวหนาว
หนาวไหมใส่เสื้ออย่างนี้เหรอ
อ้าวมัน นอนใส่ผ้าห่ม
อ๋อนอนห่มผ้าเนาะโอ้ แล้วในคลองยังมีผีอยู่ไหมในคลองบ้านลุงอ่ะ
มีเขาบอก
มีกี่ตัวผีมีกี่ตัว
โอ้มีเป็นแสนครับบอก
ผีอะไรมีเป็นแสน
ไม่รู้เขาบอก โอ้เขาคุยกับพี่ได้นะ
อะไร มันเป็นยังไงเอาผีมันเป็นเอาสันเฟินจงนะ มันเป็นไงผีมีผีเป็นลักษณะเป็นไง
เขาบอกมันเหมือนกับนก ก็มี
ผีเหมือนนก จะบ้าเปล่าผีอะไรเหมือนนกวะ
พี่ พี่มันนกก็มีครับบอก
แล้วที่เป็นไฟปิ๊บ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 ไม่มีอะไรเหรอ
ไฟไปเป๊ะไม่ได้เป็นนก
เป็นนก
เขาทำมาไฟไปเป๊ะ
มันมาจากไหนล่ะผีเนี่ยในคลองเยอะแยะไปหมดอ่ะ
ไม่รู้มาจากไหน
เอ้าแล้วลุงไม่ได้ไปจับปลาเขาเหรอ
ผมไม่ได้จับ
ใครไปจับ
ผมยาว
ผมอยากไปคนเดียวมัน
ไปคนเดียว
โอ้แทนที่ไปช่วยจับปลาจะได้ปลาเยอะๆปลาตัวใหญ่
จับยังไงไม่ได้จับล็อกเอาตีอ่ะปึ้งปึ้งปึ้ง
อะไรปึ้งปึ้งอะไรปึ้งปึ้ง
เอาไม้ตีเอา
ไม้ตีปลา
เอา
โอ้โห
เอาตะข่ายเราล้อมเลย
อ๋อ ตะข่ายล้อมแล้วก็ตีปลามันเข้าตะข่าย
เข้าตะข่าย
อ๋อนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะอย่างนี้ดีว่ะ
แค่นั้น ดีเลยปลามัน ปลามันเป็นไปทางหน้าหนูปลา
ปลาอะไรบ้างปลาอะไรบ้าง
ปลานิล
ปลานิลปลาอะไรอีก
ปลาเอ้ยไม่มี
ปลาอื่นไม่มีมีแต่ปลานิล โอ้อย่างนี้อยากไปจังเลยเนาะ
ได้ประมาณบางทีมันได้10 โลก็ได้
10 โลเลยเหรอ
นี่มันได้
ปลาช่อนมีปลาช่อนไหม
ชนมันไม่ถูกหรอก
ไม่ถูกเลย
ชนมันขาด ขาดมันขาด
มันชนขาดเลยมันกัดขาดได้ไง
ถ้ามันกัดมันไม่ขาดหรอก
แล้วมันทำไมขาดอ่ะ
มันชน
ชนแรงขนาดนั้นเลย
โอ้ตะข่ายมันสู้มันไม่ไหวหรอก
โอ้ลุงในมั่วบอกว่าปลาอะไรไปชนตะข่ายขาด
โอ้เท่าตัวเท่านี้ตะข่ายไปแล้ว
เท่านี้ เท่านี้อะไรข้อนิดเดียวเท่านี้ว่าไปอย่างนี้
โอ้
โอ้นี่ตัวเล็กเนี่ย ทางคนจงมาอยู่
นั่นเขาไปซื้อเขา
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันได้เนาะ แล้วเมื่อไรลุงจะกลับบ้านเราบ้านลุงอ่ะ
เขา ยังไม่รู้เลย
โน่นนะสังขารเมื่อไรจะกลับ
คิดว่าอยู่ในสัก2 ปีก่อน
อยู่อีก2 ปีเนาะโอ้โหรอรวยกันเนาะ
จะรวยอะไร
ร่ำรวยกันถูกหวยเลยถูกหวยแล้วค่อยกลับเนาะ
ต้องปล้นธนาคารเลยมั้ง
<laughs> สันจนจง โอ้ยไม่ไหวลุงโอเคโอเคครับครับ